แนะนำตาไก่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะเอาตาไก่ไซส์เล็กๆก่อน เราจะใช้เวอร์เนียร์ในการวัด มันเป็นแบบนี้ ตรงนี้เขาวัดวงรูใน ตัวนี้ไว้วัดทั้งตัว พวกเส้นๆทั้งหลายตรงนี้ค่ะ มันก็แทนจำนวนเป็นมิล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 เราจะเริ่มจากตัวศูนย์นะคะ ที่ร้านนะคะ วัดสองมิลนะคะ วัดที่ขาของตัวตาไก่นะคะ ไม่ได้วัดตัวหน้านะ วัดที่ขาแบบนี้ค่ะ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะเริ่มจากเลขศูนย์ตรงนี้นะคะ อันนี้คือสองมิล ไอ้พวกตัวเล็กๆพวกนี้นะคะ มันจะตอกเพื่อกันไม่ให้ ถ้าเกิดว่าใช้กระดาษก็ตอกกันไม่ให้กระดาษขาด แล้วเวลาตอกลงไปเนี่ย ขาตรงเนี้ย ถ้าเราตอกลงไปปุ๊บแบบมันก็จะม้วนลงไปเลยค่ะ มันจะม้วนลงไปแล้วก็จะกัดผ้ากัดสินค้ากัดตัวที่เราตอกตอกรูไว้อะค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นสี่มิลขึ้นไปก็จะวัดจากรูในซึ่งจะใช้เวอร์เนียร์ตัวนี้วัดด้านบนนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูอ่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็ดูเลขตรงนี้ เส้นตรงนี้เห็นไหมคะเลขศูนย์ก็หนึ่งสองสามสี่อันนี้คือสี่มิลเวลาวัดนะคะ ก็จะวัดด้านบน ถ้าจากสี่มิลขึ้นไปอ่ะจะใช้วัดวงใน แต่ถ้าเกิดว่าสี่มิลลงมา เป็นสามเป็นอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะวัดทั้งตัวขาของมันนะคะ